สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ใต้เท้าเจียงโปรดรอก่อนเจียงหยุนให้เดินออกไปไม่ถึง3 ก้าวจากปีกตำหนักที่พำนักของตัวแทนก็มีเสียงเล็กๆดังออกมาจากข้างหลังเสียงที่ฟังแล้วสบายหูและแผ่วเบาแต่ยังคงความเย็นเยือกที่ปกปิดไม่ได้ซึ่งเจียงหยุนให้หันมายิ้มให้กับบุคคลผู้นั้นอย่างรวดเร็วคำนับแม่นางสู่ผู้เฒ่าฝูเปลี่ยนใจของเขาเช่นนั้นหรือไม่ใช่เจ้าค่ะนางแต่งกายด้วยชุดยาวสีขาวเหมือนหิมะผิวของแม่นางซูรัวเสวียนั้นขาวและบอบบางราวกับเกล็ดหิมะนางเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวว่าเจียงอี้ถอนตัวจากการแข่งขันไปแล้วและไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ร้องขออย่างไรก็ตามท่านคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเทศกาลชำระโลหิตใช่หรือไม่ในอีก2 เดือนมันจะเริ่มที่เมืองจิตอสูรเทศกาลชำระโลหิตดวงตาของเจียงหยุนให้สว่างขึ้นและเขาตระหนักได้ในทันทีเขาโค้งคำนับอย่างซาบซึ้งขอบคุณแม่นางซูที่ชี้ให้ข้าไปในทางที่ถูกต้องหากเจียงอี้โชคดีพอที่จะสามารถเข้าไปยังสำนักข้าขอบคุณท่านมากที่ท่านให้โอกาสเขาท่านไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้านางยังคงสภาพของความเฉยเมยหลังจากนั้นซูรั่วเสวียก็หันหลังกลับไป เมื่อนางเดินไปถึงทางเข้าตำหนักนางหันหน้าของนางกลับมาเล็กน้อยท่านไม่ใช่เหตุผลที่ข้าออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้ให้แต่เป็นเจียงอี้แม้ว่าจะมีข่าวลือมากมายจากภายนอกเกี่ยวกับตัวเขาแต่ข้าเชื่อว่าคนที่เต็มใจสละอนาคตและชีวิตตัวเองเพื่อหญิงสาวคงไม่ใช่ปีศาจใจร้ายอนิจจาเรามีวิญญาณที่มีจิตใจที่แท้จริงเช่นนี้น้อยเกินไปในโลกนี้เมื่อแม่นางซูเดินลับไปเจียงหยุนให้ก็อ้าปากค้างและยังคงยืนอย่างรากอยู่ที่เดิมคำพูดของนางทำให้เขาได้เห็นสิ่งที่ไม่คาดคิดในอีกด้านของนางซึ่งเขาไม่เคยรู้มาก่อนนางคงจะต้องมีเรื่องราวชีวิตของนางแน่นอนอะไรนะท่านปู่ท่านต้องการให้ข้าไปที่สำนักจิตอสูรหรือข้าจะไม่ไปข้าอยากอยู่กับเสี่ยวหนุ่ยณตำหนักที่เจียงอี้พำนักอยู่เจียงอี้ส่ายหัวอย่างแรงเขาคัดค้านเมื่อเจียงหยุนให้กล่าวข้อเสนอออกมาสถานที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยนายน้อยและคุณหนูที่ถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะพิเศษในด้านการต่อสู้และไม่มีอะไรที่เจียงอี้ไม่ชอบไปมากกว่าเหล่านายน้อยและคุณหนูในขณะนี้เขาอาจปรากฏตัวอย่างธรรมดาแต่เมื่อเขาถูกข้ามเส้นเขาก็จะบ้าดีเดือดแน่นอนไม่มีใครบอกได้ว่าเขาจะสามารถทำอะไรลงไปได้บ้างใต้เท้าน้อย โปรดฟังข้าก่อน เจียงหยุนให้โบกมืออย่างสุขุม ข้าได้ปรึกษาถึงสภาพของเสี่ยวหนูกับจีเทียนก่อนหน้านี้ เราทั้งสองสรุปได้ว่ามีเพียงสองวิธีในการช่วยชีวิตนาง สิ่งนี้ทำให้เจียงอี้เงียบทันทีเขานั่งลงและถามอย่างประหม่า พวกมันคืออะไรขอรับเจียงหยุนให้กัดริมฝีปากของเขา ทางแรกคือการตามหาใครบางคนอย่างไรก็ตามข้าไม่ต้องการตัวเลือกนี้นอกจากจะจำเป็นจริงๆ เพราะการตามหาเขาจะหมายถึงการเปิดเผยตัวตนของท่านและสิ่งนี้จะขัดกับความต้องการของแม่ของท่าน ถ้านางได้ยินเรื่องนี้วิญญาณของนางจะไม่พบความสงบสุขในปรภพเป็นแน่ ใครบางคน การแสดงออกของเจียงอี้มืดมนมุมปากของเขาบูดเบี้ยวอย่างขมขื่น ท่านหมายถึงพ่อของข้าใช่ไหม ใช่ ใบหน้าของเจียงหยุนให้เต็มไปด้วยความโกรธพ่อของท่านเป็นคนที่มีอำนาจแต่เขาทิ้งนายหญิงในวันนั้นนางคงไม่ตายหากมันไม่ใช่เพราะเขา ดังนั้นข้าจะไม่ไปหาเขาเว้นเสียแต่ว่าจะไม่มีทางเลือกอื่นข้าไม่ต้องการแม้แต่จะเห็นหน้าเขา เพื่อไม่ให้ข้าพยายามฆ่าเขาด้วยทุกสิ่งที่ข้ามี แต่หากท่านต้องการติดต่อกับพ่อของท่านอีกครั้ง ข้าจะไม่หยุดท่านแน่นอน แม้ว่านั่นจะแปลว่าท่านและข้าจะไม่ได้พบกันอีกไม่ต้องพูดอะไรแล้วท่านปู่ เจียงอี้สั่นเทาไปด้วยความโกรธ ไม่จำเป็นต้องไปหาเขาข้าสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่มีพ่อ แต่ข้าไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากท่านปู่ ท่านไม่รู้จักข้าหรือขอรับอย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกต่อไปและข้าไม่ต้องการได้ยินเกี่ยวกับเขาอีกเช่นนั้นก็ดีแล้ว เจียงหยุนฮับยักหน้ายินดีเขาหยุดพูดเล็กน้อยก่อนที่เขาจะกล่าวต่อนั่นคือเหตุผลที่ข้าคิดว่าตัวเลือกที่สองที่จะให้ท่านลงทะเบียนกับสำนักจิตอสูรอย่างที่ข้าได้กล่าวไปแล้วในวันนี้วิธีหนึ่งในการรักษาเสี่ยวหนูคือการซื้อเม็ดยาระดับศักดิ์สิทธิ์อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถรู้ว่าเมื่อไหร่เม็ดยานั่นจะกลับมา อาจเป็นหลายสิบปีก่อนที่พวกเขาจะทำมันขึ้นมาอีก อีกวิธีหนึ่งคือการขอความช่วยเหลือจากหมอเทวะมีหมอเทวะเพียง4คนเท่านั้นในทวีปเทียนชิงทั้งทวีป 2คนได้รับการสักการะโดยราชอาณาจักรต้าเซี่ยและอาณาจักรเป่ยเหลียงขณะที่อีกคนหนึ่งท่องโลกและไม่มีใครเคยได้ยินเรื่องของเขามานานและคนสุดท้ายนั้นอยู่ที่สำนักจิตอสูร ดังนั้นข้าจึงเสนอให้ท่านลงทะเบียนเป็นศิษย์และรับความโปรดปรานก่อนที่จะขอให้เขาช่วยรักษาเสี่ยวหนุ่ยเขาจะไม่ช่วยผู้อื่นแม้ว่าข้าจะเสนอเงินมหาศาลให้มากเพียงใดก็ตาม ข้าเข้าใจแล้วขอรับความเข้าใจเริ่มผุดขึ้นบนใบหน้าของเจียงอี้ เขามองไปที่เสี่ยวหนูที่อยู่บนเตียง และเขาก็พยักหน้า เช่นนั้นข้าจะไป แต่ข้าจะลงทะเบียนได้อย่างไรข้าไม่ได้ออกจากการแข่งขันไปแล้วหรือท่านปู่ไม่ต้องกังวลกับเรื่องนั้นภารกิจเดียวของท่านในตอนนี้คือการพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นและทุ่มเทความพยายามทั้งหมดของท่านในการฝึกฝนในระหว่างนี้ข้าจะหาส่วนผสมชั้นดีเพื่อให้ท่านเพิ่มความเร็วในการบ่มเพาะในอีก1 เดือนข้าจะพาเจ้าและเสี่ยวหนูไปเมืองจิตอสูรเจียงหยุนให้ชี้แจงขอรับเจียงอี้ยินยอมอย่างง่ายดายความตื่นเต้นพุ่งเข้ามาในเสียงของเขาตอนนี้เขารู้ว่าเจียงหยุนให้วางแผนที่จะพาเขาและเสี่ยวหนูไปให้ห่างจากสถานที่ที่น่าเศร้าแห่งนี้ที่ซึ่งเขาเติบโตขึ้นอย่างเหนื่อยล้าโอ้ใช่แล้วทันใดนั้นถึงคราวเจียงหยุนให้ถามท่านต้องการจัดการกับตระกูลหม่าและตระกูลเจียงอย่างไรถ้าท่านยังไม่พอใจข้าสามารถสังหารพวกนั้นทั้งหมดที่ทำร้ายท่านในอดีตได้เจียงอี้อ้าปากค้างแล้วส่ายหัวช่างมันเถอะท่านปู่ยังไงท่านก็ยังคงเป็นคนของตระกูลเจียงและมีคนมากพอแล้วที่เสียชีวิตไปจากเรื่องนี้ข้าได้ฆ่าหม่าเฮยฉีเจียงหยูหลงและคนที่ชอบทำร้ายข้าแล้วข้าว่าเราไม่ควรมีการฆ่าอีกแล้วนะขอรับดีมากทำไมท่านไม่ไปพักผ่อนและฟื้นฟูบาดแผลสักหน่อยละข้าจะออกไปข้างนอกพักหนึ่งเจียงหยุนให้ตบไหล่ซ้ายของเจียงอี้และมองไปที่เสี่ยวหนูไม่มีอะไรสำคัญกับเขามากกว่ารักษาเจียงเสี่ยวหนู ไม่ว่าเขาจะเกลียดสำนักจิตอสูรและเหล่านายน้อยและคุณหนูในนั้นมากแค่ไหนก็ตามรวมเขาจะต้องอดทนเพื่อเห็นแก่เสี่ยวหนูท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายนี้ไม่ใช่เพราะความสนุกสนานหรือการเรียนรู้แต่มันคือการต้องการความช่วยเหลือเพื่อช่วยหนึ่งชีวิตฝนที่โปรยหนักได้ซาลง 45 นาทีหลังช่วงเที่ยงแต่อากาศยังคงเย็นสบายและมีแอ่งน้ำอยู่ทุกหนแห่งบนถนน มีไม่กี่คนที่กล้าออกมานอกบ้านและทั้งเมืองก็ดูเหมือนแทบจะไม่มีคนเลย อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่ต่างกันสิ้นเชิงในลานตระกูลหมาซึ่งมีผู้คนมารวมตัวกันเจียงหยุนให้ออกจากตำหนักเจ้าเมืองเป็นครั้งแรกและเขามาที่นี่ที่ลานตระกูลมากับเจียงหวยหน่วยสอดแนมจากตระกูลต่างๆก็รีบติดตามมาทันทีเมื่อทราบข่าวนี้ในขณะที่ผู้สังเกตการคนอื่นๆก็มาดูว่าเจียงหยุนให้จะกลับมาบ้าบิ่นอีกครั้งและถอนราก1ใน5ตระกูลใหญ่ตระกูลหมาหรือไม่คำนับท่านใต้เท้าให้แม่ทัพเจียงหวยหมาคุยเป็นหัวหน้าเหล่าสมาชิกขอบเขตจื่อฝูในตระกูลหมาเขาต้อนรับเจียงหยุนให้และเจียงหวยเข้าสู่ลานตระกูลหมาตลอดทางมานี้เขาไม่ได้ยินคำใดๆจากเจียงหยุนให้เขาเงียบจนทำให้หมาคุยและคนอื่นๆถึงกับสยดสยอง เมื่อเขามาถึงห้องโถงหลักเจียงหยุนให้ก็ตรงไปที่ที่นั่งของเจ้าภาพและนั่งลงอย่างเปิดเผยเขารอจนกระทั่งเจียงหวยนั่งก่อนที่จะมองดูที่เหลือดวงตาเขาเหมือนดาบสั้นเข้าประเด็นเลยมีสองทางเลือกทุกคนในตระกูลหมาจะต้องตายหรือเจ้าจะชดใช้กับการกระทำของเจ้าหมาขุยตัดสินใจซะหัวใจของหมาขุยและคนอื่นๆในตระกูลหมาสันเทาแม้กระทั่งแม่ทัพเจียงหวยก็ไม่สบายใจกับคำพูดของเขาถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งเป็นทุกอย่างในทวีปเทียนชิงและกฎหมายโดยทั่วไปถือว่าไร้ประโยชน์แต่อย่างน้อยที่สุดเราควรทำตามขั้นตอนทางกฎหมายไม่ใช่หรือเจียงหยุนให้กล้าขู่จะเอาชีวิตตระกูลหมาทั้งหมดได้อย่างไรโดยไม่ต้องปกปิดอะไรเลยตัวเลือกเขามีทางเลือกอะไรบ้างหมาขุยชำเลืองไปที่เจียงหวยเมื่อยังคงมีแต่ความเงียบหมาขุยก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีและกัดฟันแน่นข้าเลือกชดใช้ให้ท่านหยุนให้โปรดระบุสิ่งที่ท่านต้องการด้วยขอรับ55เจียงหยุนให้มาที่นี่เพื่อปล้นตระกูลหม่าอย่างเปิดเผยเขาหัวเราะเยาะอย่างเย็นชาเม็ดยาพิภพ 5,000 เม็ดและ 500,000 ตำลึงทองและข้าสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับตระกูลหม่าจากนี้เป็นต้นไปว่ายังไงล่ะอะไรนะขอรับการแสดงออกทางสีหน้าของหม่าขุยและผู้อาวุโสตระกูลหม่าคนอื่นๆเปลี่ยนไปเจียงหยุนให้จะโหดเหี้ยมไปถึงไหนกันเม็ดยาพิภพเป็นยาระดับพิภพขั้นกลางและมีราคาอยู่ที่100ตำลึงทองต่อเม็ด 5,000 เม็ดก็จะหมายถึง 500,000 ตำลึงทองและตำลึงที่ต้องชดเชยให้ตระกูลหมาจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด1 ล้านตำลึงทองตระกูลหมาจะมีมากขนาดนั้นเชียวหรือซึ่งแน่นอนว่าพวกเขามีแต่นั่นแปลว่าพวกเขาจะต้องขายทรัพย์สินส่วนใหญ่ของตระกูลเห็นได้ชัดว่าเจียงหยุนให้ตั้งใจที่จะเขี่ยตระกูลหมาออกไปเงินกว่า1 ล้านตำลึงเป็นระเบิดของตระกูลหมาและมันใช้เวลากว่าทศวรรษในการฟื้นฟูยิ่งไปกว่านั้นตระกูลหมาอาจถูกเพ่งเล็งโดยตระกูลอื่นและถูกลดอันดับลงเจ้ามีเวลา5 วันส่งเม็ดยาและตำลึงทองไปยังตำหนักเจ้าเมืองใน5 วันหรือไม่ก็เจียงหยุนให้เมินเฉยต่อความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ในสายตาอันเศร้าสร้อยของสมาชิกตระกูลหม่าเขาพยักหน้าให้เจียงหวยและเดินออกจากลานตระกูลเจียงหยุนให้หยุดและโบกมือให้กองทัพทหารตะวันตกและเบาเสียงพูดกับเจียงหวยแม่ทัพเจียงหวยข้าไม่ได้สนใจว่าการคาดเดาของท่านจะเป็นอย่างไรหรือท่านเดาถูกหรือผิดไม่ว่าในทางใดข้าก็ไม่อยากจะอธิบายอะไรเลยมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับท่านถ้าสิ่งต่างๆเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองเทียนอี้ถูกแพร่ออกไปดังนั้นโปรดปล่อยให้สิ่งที่ท่านต้องการจะพูดนั้นไม่ต้องพูดอันใดออกมา 500,000 ตำลึงทองจากตระกูลหม่าจะเป็นของท่านเพื่อเลี้ยงคนของท่านเช่นนั้นข้าขอร้องให้ท่านอย่าปฏิเสธข้าเป็นหนี้พวกท่านทำไมท่านไม่พาคนของท่านกลับไปและข้าจะดูแลส่วนที่เหลือนี้เองล่ะ เช่นนั้นใต้เท้าหยุนให้หากมีอะไรที่ท่านต้องการอีกสิ่งที่ท่านต้องทำเพียงแค่บอกข้าขอรับเจียงหัวยบยักหน้าและยกกำปั้นของเขาด้วยการคำนับเขาแสดงสิ่งอื่นไปไม่ได้นอกจากคำนับแต่ภายในใจเขานั้นก็กระโดดด้วยความดีใจไปแล้วเจียงหยุนให้เป็นคนใจกว้างอย่างไม่น่าเชื่อ 500,000 ตำลึงทองคือหนี้บุญคุณจากคนที่อยู่ขอบเขตเสินโหยว เจียงหยุนให้จะกลายเป็นแม่ทัพตัวจริงถ้าเขาเข้าร่วมกับกองทัพแน่นอนว่าสถานะของเขาสำคัญในตำหนักของกองทัพทหารตะวันตกมากเจียงหวยส่งสารผ่านนกพิราบในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและเขาพบว่าเจียงหยุนให้เคยเป็นหัวหน้าหน่วยลับในตำหนักของจอมพล แม้ว่าเขาจะออกจากตำหนักไปเมื่อหลายปีก่อนแต่ตามสมาชิกหนักที่รับใช้เขามานานยังคงให้ความสำคัญกับเขาเช่นเดิมบอกทุกคนให้กลับไปที่หน่วยงานของตนและรอรับคำสั่งการที่ตำหนักเจ้าเมืองเมื่อมองเจียงหยุนให้ลับตาไปเจียงหวยก็ออกคำสั่งและจ้องมองไปที่ขอบฟ้าคิ้วถักทอเข้าด้วยกันในการไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งคนที่ให้ข้อมูลแก่เขานั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาที่ทำงานในตำหนักของจอมพลตามที่เขากล่าวมาจอมพลมีบุตรชายเพียงคนเดียวไม่มีหลักฐานว่ามีบุตรมีลูกนอกสมรสหรืออะไรทำนองนั้นถ้าเจียงอี้ไม่ใช่บุตรนอกสมรสของจอมพลกองทหารตะวันตกเขาจะเป็นบุตรชายของใครและถ้าเจ้านายของเจียงหยุนให้ไม่ใช่กองทหารตะวันตกท่านผู้นั้นซึ่งเป็นผู้ที่เจียงหยุนให้เป็นหนี้ถึงเพียงนั้นจะเป็นผู้ใดกัน
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ